เคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งอายุมากขึ้น เหมือนโลกยิ่งมองเราเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนสำคัญ กลายเป็นเพียงเงาจางๆที่ถูกลืมเลือน จากที่เคยแข็งแรง กระฉับกระเฉง กลับอ่อนล้าโรยรา จากที่เคยมีคุณค่ามีคนนับหน้าถือตา กลับเหมือนไร้ค่า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เรื่องที่หลายคนไม่อยากพูดถึง แต่เป็นเรื่องจริงที่เราทุกคนต้องเจอ นั่นคือ ความแก่ชรา แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะความจริงที่น่าตกใจกว่านั้น คือสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดเกี่ยวกับความแก่ อาจเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงที่สังคมสร้างขึ้น และวันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับที่ถูกซ่อนไว้ ความลับที่ว่า วัยชราไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้น ของการเดินทางครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังกว่าที่เคยเป็นมา คุณอาจจะสงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อร่างกายก็เสื่อมถอย เรี่ยวแรงก็ถดถอย แล้วจะเอาพลังมาจากไหน คำตอบอยู่ในธรรมะ ธรรมะที่ไม่ได้มีไว้แค่สวดมนต์ภาวนา แต่คือกุญแจสำคัญ ที่จะไขรหัสของวัยชราที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์ เปลี่ยนความไร้ค่าให้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา พลังที่ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับฟัง เรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟัง อาจเปลี่ยนชีวิตบั้นปลายของคุณไปตลอดกาล หลายคนอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า แก่แล้วก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง รอวันร่วงโรยเป็นภาระให้ลูกหลาน ฟังแล้วหดหู่ใช่หรือเปล่า ยิ่งสังคมทุกวันนี้ที่ให้ค่ากับความหนุ่มสาว ความสวยงามความสำเร็จทางวัตถุ ก็ยิ่งทำให้คนวัยชรา รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนไม่มีที่ยืน แต่ความเชื่อเหล่านี้มันเป็นความจริงหรือเปล่า ลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ในวัฒนธรรมที่แตกต่าง เราจะพบว่า ผู้สูงวัยในหลายสังคม กลับถูกยกย่องว่าเป็นปราชญ์ เป็นครูเป็นผู้ชี้นำทาง เป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัวและชุมชน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะในตัวของพวกเขา มีบางสิ่งบางอย่างที่คนหนุ่มสาวไม่มี นั่นคือประสบการณ์ซึ่งสั่งสมมาทั้งชีวิต คือความรู้เท่าทันที่ตกผลึกจากกาลเวลา คือความเข้าใจในความจริงแท้ของชีวิตอันลึกซึ้ง เกินกว่าที่ใครจะสอนได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้จากตำราหรือโลกอินเทอร์เน็ต แต่เป็นสิ่งที่ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านทุกข์ จนเกิดเป็นความเข้าใจในชีวิตอย่างถ่องแท้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา ที่ซ่อนอยู่ในวัยชรา พลังที่รอการค้นพบและปลดปล่อยออกมา เพื่อสร้างคุณค่าที่แท้จริง คราวนี้เราลองมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ ของพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเราที่ว่านี้กัน ว่ามันคืออะไรกันแน่ และธรรมะจะช่วยปลดล็อกพลังนี้ได้อย่างไร พลังอันยิ่งใหญ่ในตัวเราในที่นี้ ไม่ใช่พลังวิเศษเหาะเหินเดินอากาศ แต่คือศักยภาพแสนยิ่งใหญ่ภายในตัว ที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกบดบังด้วยความเชื่อผิดๆด้วยภาพลวงตาของสังคม และธรรมะก็คือเครื่องมือ ที่จะช่วยขจัดสิ่งบดบังเหล่านั้น ออกไปเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่เปี่ยมด้วยปัญญา ความเมตตาและความสงบ ลองนึกภาพตามว่า คุณคือต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา ผ่านพายุฝนผ่านแสงแดดแผดเผา ผ่านความแห้งแล้ง รากของคุณหยั่งลึกลงไปในดิน ดูดซับธาตุอาหาร ใบของคุณแผ่กิ่งก้านสาขา โอบรับแสงตะวัน คุณไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะคุณได้เรียนรู้ที่จะปรับตัว เพื่อยืนหยัดเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย และเติบโตแข็งแกร่งขึ้นจากภายใน นี่แหละคือความรู้แจ้ง คือความเข้าใจในกฎธรรมชาติ ในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ความเข้าใจที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งสุขและทุกข์ ล้วนผ่านมาแล้วผ่านไป เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความทุกข์ความผิดหวังความสูญเสีย คุณจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ใจคุณจะเป็นอิสระ จากพันธนาการของความอยากและความไม่อยาก นี่คือพลังแห่งความสงบ พลังที่เกิดจากการรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันความคิด ไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำจิตใจ และเมื่อใจสงบ คุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ คุณจะเห็นความงามในความเรียบง่าย ในสิ่งเล็กๆน้อยๆ รอบตัวคุณจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเมื่อใจเต็มเปี่ยม ด้วยความสงบและความสุข คุณจะแผ่ขยายความรู้สึกเหล่านี้ ออกไปสู่ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ นี่คือพลังแห่งความเมตตา พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความปรารถนาดีที่อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์มีความสุข คุณจะมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณกับทุกสรรพสิ่ง คุณจะเข้าใจว่า เราทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น และเมื่อนั้นคุณจะไม่ลังเล ที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เพราะคุณรู้ว่าการให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเราจะเข้าถึงพลังเหล่านี้ได้อย่างไร ในเมื่ออายุก็มากขึ้นร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม จะให้ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมนานๆก็คงไม่ไหว คำตอบก็คือ การปฏิบัติธรรม ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่คือการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่ากายเคลื่อนไหวอย่างไร รู้ว่าใจกำลังคิดรู้สึกอะไร โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปแทรกแซง เพียงแค่รับรู้เฉยๆ เหมือนดูหนังดูละคร โดยที่ไม่อินไปกับบทบาทของตัวละคร แรกๆอาจจะยากหน่อย เพราะใจมันคุ้นชินกับการคิดฟุ้งซ่าน การปรุงแต่งไปต่างๆ นานา แต่ถ้าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆสงบลง ความคิดจะน้อยลง สติจะชัดเจนขึ้น และเราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อนั้นเราจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ในใจของเรานั่นเอง นอกจากการเจริญสติแล้ว การทำทานการรักษาศีลก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น การให้ทาน ไม่จำเป็นต้องให้เงินทองข้าวของเสมอไป การให้อภัย การให้กำลังใจ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ก็ถือเป็นทานที่มีผลดีมาก ส่วนการรักษาศีลก็คือการตั้งใจงดเว้น จากการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ทั้งทางกาย วาจาใจ ศีลจะช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และยังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบเย็นไม่วุ่นวายเดือดร้อน เมื่อเรามีทาน มีศีลมีสติเป็นพื้นฐาน เราก็จะสามารถพัฒนาปัญญาให้แก่กล้ายิ่งขึ้น ได้ด้วยการศึกษาเรียนรู้ธรรมะ จากครูบาอาจารย์ จากคัมภีร์ทางพุทธศาสนา หรือจากแหล่งความรู้อื่นๆที่เชื่อถือได้ และนำมาปฏิบัติขัดเกลาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เมื่อปัญญาแก่กล้า เราจะมองเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องดีงาม นำพาความสุขความเจริญ มาสู่ตนเองและผู้อื่นได้อย่างแท้จริง มาถึงตรงนี้คุณคงเห็นแล้วว่า วัยชราไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความร่วงโรย แต่คือโอกาสทองของการพัฒนาจิตวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเก็บเกี่ยวผลบุญ จากสิ่งที่เราได้ทำมาตลอดชีวิต เตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง และถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายให้คุ้มค่าที่สุด จงอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ด้วยการหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเอง ฝึกฝนการเจริญสติ ทำทานรักษาศีลศึกษาธรรมะ และแบ่งปันความรักความเมตตาให้แก่ผู้อื่น แล้วคุณจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนอื่น แต่อยู่ที่ใจอันสงบเย็น เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงต่างหาก จนเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะสามารถจากโลกนี้ไปได้อย่างสงบ ด้วยความอิ่มเอมใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างแท้จริง สรุปหัวใจสำคัญของวัยชราที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์ วัยชราไม่ใช่จุดจบ แต่คือโอกาสทองของการพัฒนาจิตวิญญาณ พลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา คือศักยภาพภายใน ปัญญาความสงบ ความเมตตาและการปล่อยวาง ธรรมะคือกุญแจ ปลดล็อกศักยภาพด้วยการเจริญสติ ทำทานรักษาศีลและศึกษาธรรมะ ภาวะที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์ คือภาวะจิตไม่ใช่การไม่ตาย แต่เป็นการมีจิตใจที่สงบเย็นเป็นอิสระจากความทุกข์ เริ่มต้นวันนี้ อย่ารอช้า หันมาดูแลจิตใจและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แล้วคุณคิดว่าวัยชราเป็นอย่างไร ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ได้ที่ช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีชีวิตบั้นปลายที่เปี่ยมสุข และพบกับภาวะที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์ ทางจิตวิญญาณตลอดไป